ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีประชากรที่ซื้อสินค้าออนไลน์มากถึง350ล้านคนโดยประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้โซเชียลเป็นอันดับต้นๆของโลกซึ่งจากรายงานของ Global Digital Report 2019พบว่า51%ของคนไทยซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทำให้เรามองเห็นโอกาสในการผลิตกำลังกับแบรนด์และร้านค้า พื่อสร้างระบบที่มั่นคงยิ่งขึ้นนอกจากนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์โควิดผู้บริโภคได้หันมาซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้นและสำหรับแบรนด์ช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางที่ทุนต่ำเมื่อเทียบกับออฟไลน์ดังนั้นปีนี้จึงเป็นปีที่ผู้บริโภคจะถูกเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้ซื้อมาเป็นผู้ทำการตลาดให้กับแบรนด์ในเวลาเดียวกันยูพิกเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้ผันตัวเองมาเป็นนักการตลาดออนไลน์ด้วยการโปรโมทสินค้าและบอกต่อโปรโมชั่นในโลกโซเชียล รวมไปถึงการสร้างกลุ่มสังคมนักช็อปออนไลน์ของตัวเองได้อีกด้วยการโปรโมตส,สินค้าจากแพลตฟอร์มยูพิกจึงถือป็นการทําการตลาดแบบตรงเพราะผู้ที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นเมื่อการโปรโมตสําเร็จคือแบรนด์หรือร้านค้านั้นเองโดยมีค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง60% UP เยูพิกเป็นสตาร์ทอัพภายใต้เครือลาซาด้าประเทศไทยซึ่งเป็นอ e ีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของประเทศสนับสนุนอยู่ทั้งในด้านของเทคโนโลยีและโลจิสติกส์ยูพิกมีสินค้าแบรนด์และร้านค้าต่างๆทั้งในงและต่างประเทศ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่สินค้าทั sprechen, ้งแฟชั่นบิว cit ตี our My My ้อุปโภคบริโภคแม่และเด็กและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การซื้อสินค้าบนยูพิกเป็นการซื้อสินค้าจากแบรนด์และร้านค้าโดยตรงโดยมียูพิกเกอเป็นผู้โปรโมทและแนะนำนอกจากนี้ยูพิกมีการจัดทำแคมเปญเพื่อส่งเสริมการตลาดอย่างต่อเนื่องเพิ่มการมองเห็นให้กับแบรนด์มีคอมมูนิตี้ที่ช่วยตอกย้ำในการบอกต่อสินค้ายูพิกมีทีมงานประเทศไทย ที่คอยสนับสนุนตั้งแต่การวางแผนการตลาดการคัดเลือกสินค้าเพื่อน,นำมาโปรโมตมีทีมงานเช็คพัฒนาแพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่องทีมคอมมูนิตี้มีการจัดอบรมและไลฟ์สตรีมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมยูพิกเกอร์ยูพิกมีคลังสินค้าที่ใหญ่กว้างขวางเป็นระบบและโลจิสติกส์ที่ครอบคลุมทั่วประเทศนอกจากนี้ยังมีระบบการจัดการที่แม่นยำมีการใช้เทคโนโลยี AI ในการแสดงผลของสินค้าและระบบคำนวณค่าคอมมิชชั่น การชำระเงินที่น่าเชื่อถือและนโยบายการคืนสินค้าภายใน7วันทำให้สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้สูงที่สุดใครๆก็เป็นยูพิเกอร์ได้เพื่อรับเงินคืนทุกการซือ้อและรับค่าคอมมิชชั่นเมื่อโปรโมทสินค้าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียสำเร็จ